สถานการณ์ยังคงหนักหน่วงจริงๆค่ะสำหรับจังหวัดสงขลาที่เกิดน้ำท่วมในหลายอำเภอส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากได้รับความเดือดร้อนบางครอบครัวติดค้างอยู่ภายในบ้านหลายวันขาดแคลนอาหารจนไม่ได้กินอะไรมานานกว่า4วันแล้วขณะที่ระดับน้ำในบางพื้นที่สูงจนต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาสถานการณ์ที่ยืดเยื้อค่ะทำให้พื้นที่ไม่สามารถรองรับการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ 2025 ได้ตามแผนเดิมที่จังหวัดสงขลาถูกกำหนดให้เป็นสังเวียนจัดการแข่งขันจำนวน 10 ชนิดกีฬาได้แก่หมากรุกกาบัดดี้ฟุตบอลยูโดคาราเต้มวยปั้มปันจักสีลัตวูซูมวยและเปตองล่าสุดนายกองเอกชัยภักดิ์สิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเปิดเผยค่ะว่าได้มีการยืนยันให้ย้ายการแข่งขันทุกชนิดกีฬาที่กำหนดจัดในจังหวัดสงขลาไปจัดที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรีทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยของนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้เข้าชมรวมถึงความพร้อมของสนามแข่งขันซึ่งไม่สามารถใช้งานได้ในสถานการณ์ปัจจุบันสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายกลุ่ม B ซึ่งมีทีมชาติเวียดนามสปป.ลาวและมาเลเซียมีแนวโน้มสูงค่ะที่จะย้ายไปแข่งขันที่สนามฟุตบอลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการในลำดับต่อไปในการปรับแผนครั้งนี้แม้จะเกิดขึ้นท่ามกลางความกังวลของหลายฝ่ายแต่ถือเป็นมาตรการเร่งด่วนเพื่อให้การแข่งขันซีเกมส์ 2025 เดินหน้าต่อไปได้ตามกำหนดเดิมค่ะพร้อมยึดความปลอดภัยของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นสำคัญ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN